จริงๆก็เป็นอาการที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะแค่รู้สึกเหมือนแบบหายใจไม่ทันแล้วก็ เริ่ม หัวชามือชาที่รู้สึกว่าต้องเบรกตัวเองนะตอนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มฟังไม่ออกแล้วว่าเขาถามอะไร เริ่มแบบหูดับไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆอาการเกิดขึ้นตอนไหนอะคะ
จริงๆมันก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเดินมาที่ backdrop แล้วค่ะอาจจะด้วยความที่เมื่อคืนเงี้ยค่ะมีไข้เล็กน้อยเหมือนนอนแล้วแบบเหงื่อมาแตก ทั้งตัวอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าตื่นมาก็ไม่ได้มีอาการอะไรก็ตอนแรกก็เลยคิดว่าไม่ได้มีอะไรมาก
เหมือนฝืนไปงานเหรอเหมือนฝืนไปงานเหรอคะเมื่อวาน
อะไรนะจ๊ะ
เหมือนฝืนไปงานเหรอคะเมื่อวาน
ไม่ฝืนค่ะเพราะว่าตอนตื่นมาก็คือจริงๆเคยนอนแล้วมีเหงื่อแตกอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้แล้วก็ ไปหาหมอแล้วก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ครั้งนี้เมื่อวานก็เป็นแต่ไม่คิดว่าจะมีอาการตอนเย็นของอีกวันหนึ่ง
แล้วพอเกิดอาการแบบนั้นขึ้นแล้วเรายังไงเอ่ยหน้างานสิคะพยายามดูแลตัวเองไง
ก็พยายามไม่อยากให้แบบเสียงานอะไรเงี้ยเพราะยังไม่ได้ถ่ายรูปตอนจบกับผู้บริหารที่เป็นทีมอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามแบบ The show must go on แล้วก็ไปเบรกของตัวเองข้างล่างอีกทีนึงตอนเสร็จงานแล้วค่ะ
แต่ก็คืออยู่งานจนจบ
ใช่อาจจะด้วยคิวที่ มันต่อเนื่องกันเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาเรามีคิวให้กับ ซีรีส์หรือละครที่ไม่เยอะหนึ่งวันมันก็จะอัดคิวถ่ายค่อนข้างที่จะ เช้าถึงมืดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่ได้อัปเดตลงโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะก็มีเป็นงาน secret อะไรเงี้ย
แล้วเมื่อวานเราไปหาหมออะไรมาหรือว่ายังไงอยู่จนจบงานไหมหรือยังไงต่อตอนนั้น
อยู่จนจบงานค่ะก็หลังจากที่ ลงมาด้านล่างได้พบเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มคลายๆขึ้นดีขึ้นค่ะแล้วก็ไปทานข้าวทานอะไรก็หาย
หลังจากนี้เราได้มีแผนไหมเหมือนว่าเอ้ยอาจจะแบบเดี๋ยวเราจะหาจังหวะช่วงที่มันจะต้องพักบ้างไหมจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี plan แต่ว่า จะ ก็เกรงใจกับทางคิวนักแสดงอีกหลายท่านที่เขารอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะแต่ละเรื่องก็มี plan ที่เขาจะ ฉายในช่วงเดือนไหนเดือนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเห็นพี่บอยบอกว่าเดี๋ยวก็มี fan meet ที่ต่างประเทศต่อกันเลย
ก็มี fan meet ที่จะไป ไต้หวันเดือนหน้าเนี่ยค่ะใช่ก็มีค่ะก็เหมือนงานตอนนี้มันค่อนข้างที่จะหลากหลายด้วยค่ะทั้งซีรีส์ทั้งพรีเซนเตอร์ที่เข้ามาใหม่ด้วยก็มีการถ่ายอะไรเงี้ยเพราะแต่ละตัวก็อยากจะโปรโมทเร็วด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องเร่งถ่ายกันทั้ง TVC ทั้ง KV ทั้งอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบเป็นช่วงที่ แต่จริงๆคือช่วง ตอนสิ้นปีที่แล้วอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าตารางมันจะแน่นขนาดนี้เพราะว่าเหมือน กระแสจากวิมานหนามด้วยที่ยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เราแบบได้โฆษณาได้พรีเซนเตอร์เข้ามาแบบค่อนข้างที่จะเยอะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ต้อง cancel งานใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มียังคิดว่ายังไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นแค่ช่วงที่ณตอนนั้นคนอาจจะเยอะด้วยแล้วมันร้อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ขนาดนั้น อันนี้ต้องไป check up ตัวเองให้ดีๆเลยไหมให้ชัวร์ๆแบบสบายจะได้สบายใจ
ใก็
ที่โรงพยาบาลอะไร
ได้ค่ะก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเรามีวันหยุดก็จะเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ
งานแน่นงานหนักๆอันนี้ไปมูที่ไหนมา
เร็วมาก
ไม่มีเลยไม่มีเลยมีแค่แบบ คนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นศิลปินเนาะก็มีแค่พ่อแก่ที่บ้าน
อ่า
ค่ะมีแค่พ่อแก่ที่บ้าน
ไม่เห็นถ้าเห็นพี่วัดบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่คุยไว้ที่มัน
แต่อุบไว้อุบไว้
แต่ยังเปิดเผยไม่ได้แต่รับรองว่ามันเป็นบทที่น่าสนใจมาก
ใช่ก็แอบพอทราบคร่าวๆมาอะไรเงี้ยแต่ว่าบอสกำชับว่าแบบห้ามบอกว่าเป็นค่ายไหนเพราะว่ายังเป็นความลับอยู่ก็ถามหนูว่าแบบ สนใจไหมพอหนูทราบว่าแบบเป็นทางค่ายนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ รับค่ะ
แสดงว่าถ้าเอ่ยชื่อค่ายนี่คือว้าวเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าว้าวคิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วค่ะ
เออถ้าเดิน
ค่ายเดิมหรือเปล่า แสดงว่าเป็นค่ายใหญ่ระดับประเทศของบ้านเราเหมือนกัน
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าเป็นค่ายใหญ่ของบ้านเราใช่ไหมคะ
แต่เหมือนจะมีมากกว่าหนึ่งค่ายที่ติดต่อเข้ามาแต่ว่าต้องมา ลุ้นกับทางบอสอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนที่เราไปรับงานรางวัลอะไรเงี้ยค่ะก็มีแบบผู้ใหญ่เขาจะมาฟ้องเราแบบว่าเนี่ยพี่ยื่นเรื่องไปนะพี่ก็เลยไปอย่างเงี้ยก็รอทางบอสอนุญาตอะไรเงี้ยก็หลากหลายอยู่ค่ะมีหลากหลายบทที่แบบเขาอยากให้เราได้เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างกับค่ายเนี้ยอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันพลาดไม่ได้เลยมันน่าสนใจยังไงสำหรับเราตัวเนี้ย มันแตกต่างจากเดิมไหมหรือว่ามันยิ่งกว่าเดิม
หนูว่าน่าจะเป็นที่นักแสดงที่หนูจะได้เล่นด้วย
เออ
อะไรเงี้ยค่ะ น่าจะเบอร์ใหญ่ค่ะน่าจะเบอร์ใหญ่
แต่เริ่มกันคือตกลงอะไรใช่ไหมคะหมายถึงว่าแบบ
อันนี้ต้องถามทางบอสเลยค่ะว่าเขาก็ไม่กล้าบอกหนูแหละคิดว่าคงกลัวว่าหนูจะหลุด spoil แหละ
อืม
น่าจะได้ความน่าจะสามารถบอกได้เมื่อไหร่ความชัดเจน
อันนี้ก็ยังไม่ทราบเลยค่ะแต่คิดว่าผลงานน่าจะได้ดูไม่สิ้นปีก็ต้นปีหน้าค่ะ ใช่เพราะเหมือนแบบก็ทราบมาคร่าวๆว่าเขาอยากให้ มีช่วงเวลาที่ถ่ายในปีนี้เพื่อที่จะได้ฉายให้ทันกำหนดอะไรเงี้ย
ก็คือตอนนี้